เรื่องบาปบุญคุณโทษเรื่องแรกที่เราจะนำเสนอวันนี้ เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นที่ตลาดลพบุรีครับหลังตลาดลพบุรี บ้านนางเย็น นางเย็นนี่ปากจัดจริงๆทุกเช้าตอนเข้าครัวนี่เพื่อนบ้านก็ได้ยินเสียงนางเย็นส่งเสียงลงเล้งใส่ลูกสาวหรือไม่ก็ตะเชิดผู้เป็นผัว ไม่สบอารมณ์ทั้งนั้นทำอะไรก็ไม่ได้ดังใจ ก็ใช้ถ้อยคำเป็นอาวุธในการทำโทษลูกผัวต่างก็ระอาเพราะรู้นิสัยเจ้าอารมณ์ของนางเย็นเป็นอย่างดี นี่นางยวนทำเร็วๆหน่อยได้ไหม มัวแต่กรีดนิ้วประดิษฐ์ประดอยอยู่นั่นน่ะเมื่อไหร่แกงจะเสร็จเดี๋ยวพระเดี๋ยวเจ้ามาถึงบ้านแล้วเองไม่อายหรือไงให้พระมายืนรอใส่บาตรหน้าบ้านนะฮะเป็นสาวเป็นนางซะเปล่าไม่มีสำนึกเลย โธ่แม่จะบ่นอะไรนักหนาฉันก็เร่งมืออยู่แล้วอะแม่นางนี่เดี๋ยวเธอมึงกล้าเถียงแม่เหรอฮะอุตส่าห์เบ่งออกมาเจ็บแทบขาดใจตายรู้อย่างนี้กูเอาขี้เถ้ายัดปากไปแล้ว นายเชิดซึ่งเป็นสามีนี่อดรนทนไม่ได้ก็บอกเย็นเอ็งจะบ่นอะไรนักหนาวะ เขาว่า ไอ้ที่กับข้าวมันช้าก็เพราะปากเอ็งอะแหละ ได้ผลเนี่ยนางเย็นยืนมองผัวตาวาวทำท่าจะเอาเรื่องอ่า แต่ว่าสายตามองไปเห็นปลาช่อนที่อยู่ในอ่างดินเผาก็นึกได้ว่ายังไม่ได้จัดการพิฆาตเออเดี๋ยวก่อนเธอทั้งพ่อทั้งลูกนะเดี๋ยวกูจะกลับมาเชงมานี่ไอ้ช่อนไอ้ช่อนมานี่ ข้ามัวแต่บ่นอีนางลูกไม่ได้เรื่องจนลืมเองไปแล้วนี่ เสียงดังปักเลยสากทุบลงไปบนหัวปลาช่อนหัวมันแบะแบนจนเกิดติดเขียงอ่ะเลือดกับมันสมองพุ่งกระจายปลาเคราะห์ร้ายดิ้นกระเดวกระเดวเดี๋ยวเดียวก็สงบนิ่ง นายเชิดกับลูกสาวก็ได้แต่มองด้วยความสยดสยองนางเย็นก็หันมาเห็นก็พอดี พอเห็นก็ยิ่งเกิดอารมณ์เข้ามาอีกระบายด้วยการทุบหัวปลาติดติดกันทุบเปรี้ยงเปรี้ยงจนแหลกเหลวไม่มีชิ้นดี เอ้ยพอแล้วนางเย็น เอ็งจะทุบไปถึงไหนเห็นไหมหัวมันหายไปแล้วอ่ะเลือดมันกระเด็นติดเสื้อผ้าเอ็ง เยอะไปแยะไปหมดแล้วเดี๋ยวก็ซักไม่ออกหรอก ก็ช่างไปเลยข้าไม่ได้ซักนี่หน้าที่นี้เป็นของนางยวน แม่เลือดมันเปื้อนเสื้อแม่เยอะขนาดเนี้ยฉันไม่กล้าซักก็ นางยวนลูกสาวก็เกิดอาการหวาดกลัว ต่อเลือดและมันสมองที่กระเด็นติดเสื้อคอกระเช้ากับผ้าถุงที่นางเย็นใส่ มันก็ยิ่งสร้างความไม่พอใจแก่นางเย็นคว้าไม้ขัดหม้อข้าวในมือแล้วก็เดินเข้ามาหาลูกสาวอย่างประสงค์ร้าย ลูกสาวก็รู้แล้วจะเจอดีนะร้องเสียงหลงแม่จะทำอะไรอ่ะอีนางลูกเลว อ๋อนี่รังเกียจแม้กระทั่งจะซักเสื้อผ้าของแม่ใช่ไหมแล้วข้าจะเลี้ยงเองไว้ทำไมฮะเสียแรงเบ่งออกมานี่นะ กระเตียเลย ลูกสาวก็ร้องให้พ่อช่วยช่วยด้วยช่วยด้วย ลูกสาวร้องด้วยความเจ็บปวดไม้ขัดหม้อข้าวกระหน่ำตีตามเนื้อตามตัวอ่าก็ยังไม่หนำใจ หุบปากเลยนะร้องให้พ่อช่วยเหรอฮะนี่อ่ะมามาสิกูจะได้ตีพ่อมึงได้คน เสียงดังโป๊กจนแก้วหูลั่นเปรี้ย ยวนนี่เจ็บแป๊บที่หัวอ่าแม่จะตีด้วยไม้ขัดหม้อข้าวลงที่หัว ของลูกสาวนี่ ปรากฏว่ามีน้ำอะไรไม่รู้เหนียวหนืดไหลออกมาแม่แม่ตีหัวฉันเลือดออกแล้วพ่อช่วยด้วย นางยวนร้องลั่นด้วยความเจ็บปวดเอามือคลำที่หัว กลางมือดูเลือดสีแดงเปรอะเต็มไปหมด นายเชิดหันกลับมาเห็นภาพลูกสาวถูกแม่ตีจนเลือดออก ผวากอดลูกเอาไว้นั่นเวลานั้นรู้สึกโกรธเมียไม่ใช่น้อยทีเดียวนี่นางเย็นแกหยุดสักทีนะ ตีหัวลูกจนแตกนะจิตใจแกทำด้วยอะไรนี่ลูกของแกนะแกจะฆ่ามันให้ตายหรือยังไงช่วยไม่ได้เว้ย มันอยากกวนประสาทแกทำไม เอาใจเองเข้าไปเถอะ เออเดี๋ยวข้าจะทำแกงป่าปลาช่อนใส่บาตรพระดีกว่า ตั้งใจจะทำบุญแต่เช้ากลับได้บาปซะนี่ทุย นางเย็นก้มลงคว้าปลาช่อนหัวแบนเข้าไปในครัว จัดการปรุงอาหารอย่างเร็วครู่เดียวหอมฉุยจัดวางถ้วยในถาดเคลือบ เดินผ่านหน้าผัวที่กำลังทำแผลให้ลูกสาวอ่า ลูกสาวก็ร้องไห้ แม่ฆ่าปลาฆ่าเป็ดฆ่าไก่ทำบุญแทบทุกวันไม่รู้จะได้บุญหรือเปล่าฆ่าโหดโหดทั้งนั้นน่ะ แล้วชอบตีหัวจนได้เลือดออกอ่ะถ้าเลือดไม่ออกแกก็ไม่หยุด ลูกสาวก็ร้องไห้สะอึกสะอื้นในความเสียใจในการกระทำของแม่ นายเชิดก็ได้แต่เอามือลูบหัวลูกสาวด้วยความรักสงสารเหลือเกินแต่ไม่รู้จะทำยังไงถึงจะเปลี่ยนนิสัยเมียได้ เคยคิดจะเลิกกันตั้งหลายหนนะ แต่เพราะว่าไอ้ความขยันทำงานในไร่ของนางเย็น นางเย็นนี่ก็ดีอยู่อย่างไม่มีบ่นว่าเหน็ดเหนื่อยนะสู้งานทุกอย่างแม้แต่ผสมปุ๋ยและลงมือฉีดยาเหม็นๆโดยไม่ไม่สวมหน้ากากป้องกันอะไรทั้งนั้น นางเย็นทำเองหมด ไม่ร้องขอให้เขาช่วยแต่อย่างใด คงจะเห็นว่าสามีร่างกายไม่ค่อยแข็งแรงก็เลยรับหน้าที่นั้นมาเสียเองไอ้ความดีตรงนี้ที่ทำให้นายเชิดยอมแพ้ ก็ได้แต่ทนอยู่กันไปอย่างเซ็งๆวันนั้นเสียงเป็ดในเล้าร้องกาบกาบอ่ายวนนี่กำลังถูบ้านนะสะดุ้งใจหายวาบรู้ทันทีเลยว่าแม่จะต้องทำตัวเป็นเพชฌฆาตปลิดชีวิตสัตว์ปีกผู้น่าสงสารอีกแล้ว ยวนพยายามห้ามแม่หลายครั้งไม่ให้ฆ่าสัตว์เหล่านี้แค่เก็บไข่มันกินเป็นอาหารก็พอแล้ว กินแค่ไข่มันจะไปพออะไรวะมันต้องมีเนื้อเข้าไปมั่งสิมันถึงจะได้สารอาหารครบถ้วน ถ้ากลัวก็ถอยไปเดี๋ยวกูจะทุบหัวมันเอง นางเย็นนะส่งเสียงตวาดลูกสาวอย่างเนี้ยบ่อยๆจากนั้นไม่นานเสียงไม้คมแฝกหรือว่าสากก็จะดังพร้อมกับเป็ดร้องลั่นด้วยความเจ็บปวด ยวนลูกสาวก็หลับตานิ่งเนี่ยได้แต่แผ่เมตตาไปให้สรรพสัตว์เหล่านั้น ขอให้ผลกรรมที่แม่ทำนะเบาบางลงด้วยเถอะ ดูเหมือนว่านางเย็นนี่ไม่เคยสำนึกต่อบาปที่ได้กระทำลงไปเลย แต่กลับอ้างว่าสัตว์เหล่านี้เกิดมาเพื่อเป็นอาหารของมนุษย์ไม่บาปหรอกที่ทำอย่างนี้ แล้วก็เอาเนื้อบางส่วนไปปรุงเป็นอาหารใส่บาตรพระท่านยังฉันเลยว่างั้น ถ้าหากบาปก็บาปกันหมดแหละทั้งพระทั้งคนแหละพยวนไปบอกพ่อเรื่องนี้นายเชิดก็ได้แต่ให้ทำใจ เออ คนบาปหนาอย่างแม่เองสักวันก็จะรู้สำนึกว่าสิ่งที่ทำไปมันไม่ถูกต้อง พ่อเห็นแม่เองฆ่าเป็ดฆ่าไก่ทีไรใจไม่ดีเลย ข้ากินข้าวกับน้ำพริกดีกว่า ยวนก็เห็นดีเห็นงามไปกับพ่อด้วย หากวันไหนได้ยินไก่หรือเป็ดร้องโหยหวนเธอจะไม่ยอมแตะต้องอาหารที่แม่ทำแม้แต่คำเดียว ก็สร้างความไม่พอใจให้แก่นางเย็นเป็นอันมาก แกล้งเอากับข้าวไปเทให้หมากินพูดจาให้เจ็บปวดหัวใจทั้งบ้านเลยทีเดียว วันนี้ก็เหมือนกัน ยวนเนี่ยแทบจะหานุ่นมาอุดหูได้ยินเสียงเป็ดมันร้องลั่น เธอก็ได้แต่ภาวนาบอกแม่ว่าอย่าเอาเป็ดที่กำลังไข่ไปฆ่าเลยสงสารมัน เป็ดเนี่ยหน้าตาซีดเซียวจ้ะนอกจากออกแรงเบ่งไข่แล้วยังต้องกกให้ความอบอุ่น หากว่านางเย็นเอามันไปฆ่ากินบาปมันจะหนักยิ่งกว่าอะไร เสร็จแล้วยวนก็แทบจะหมดแรงเมื่อเห็นแม่หิ้วคอเป็ดผู้น่าสงสารออกมาจากเล้า มันดิ้นกระเดวกระเดวขาทั้งสองข้างแกว่งอยู่กลางอากาศนั่นแหละ แต่นางเย็นกลับไม่แยแสอะไรแม่แม่จะเอาเป็ดไปทำอะไรอ่ะ ยวนเห็นท่าไม่ดีรีบเข้าไปขวางนะ นางเย็นมองลูกสาวด้วยสายตาไม่ชอบใจเพราะรู้ว่าลูกจะต้องเข้ามาห้ามอย่างแน่นอนถามทำไม ในเมื่อกับข้าวมันไม่มีใส่บาตรวันพรุ่งนี้ข้าก็ต้องจัดการมันซะสิ ไม่ได้นะแม่ ก็ไอตัวนี้มันกำลังกกไข่อยู่นะ คำห้ามของลูกไม่ได้ผลอะไร นางเย็นถลึงตาใส่เงื้อมืออีกข้างขึ้นมาทำท่าจะฟาดเปรี้ยงที่หน้าลูกสาวอ่ายวนรู้แกวหลบฉากออกมาทันทีเอ็งไม่ต้องมาทำเป็นคนใจเมตตาหรอกนะเอาอย่างนี้ ไม่ฆ่าเป็ดก็ได้แต่ข้าจะเอาเนื้อเอ็งมากินแทนได้มะ ความน่ากลัวของนางเย็นที่แสดงออกมานะยวนรู้ดีไม่กล้าจะเข้าขวาง ปล่อยให้ไปจัดการกับเป็ดผู้เคราะห์ร้ายต่อไป ยวนได้แต่นั่งเอามือปิดหู เมื่อได้ยินเสียงไม้ฟาดลงมาที่หัวเป็ดดังลั่นผสมกับเสียงเป็ดร้องด้วยความเจ็บปวด นางเย็นยังคงกระหน่ำไม้ลงไปติดๆกันหลายครั้งเสียงมันก็บาดลึกเข้าไปในใจเหลือเกิน วันนั้นนายเชิดเพิ่งจะกลับมาจากประชุมเกี่ยวกับเรื่องกองทุนหมู่บ้าน เห็นลูกสาวนั่งอยู่ อ้าวยวนเอ้ย เอ็มมานั่งร้องไห้อะไรอยู่ที่นี่โดนแม่ตีอีกแล้วเหรอยวนได้ยินเสียงพ่อก็เงยหน้าที่เต็มไปด้วยน้ำตาขึ้นมอง พ่อฉันไม่ไหวแล้วล่ะ ทำไมอ่ะแม่ถึงได้โหดร้ายอย่างนี้ฆ่าได้แม้กระทั่งเป็ดที่กกไข่เอาไม้ฟาดมันตั้งหลายทีนะ ฮะ นี่นางเย็นมันเอาอีกแล้วเหรอ จะพ่อแม่เขาฆ่าเป็ดไข่ด้วยโอ้ยนางนี่นับวันจิตใจมันเหี้ยมเกรียมขึ้นทุกวัน เห็นทีว่าจะต้องพูดให้รู้เรื่องซะแล้ว ในเชิดโมโหจนทนไม่ได้มารู้ว่าเมียทุบหัวเป็ดไข่ก็เข้ามาในครัวเห็นนางเย็นกำลังรวนเนื้อเป็ดอย่างสบายอารมณ์ปากเป็นมันแผลบเนี่ยคงจะกินของอร่อยเข้าไปแล้ว นี่ เย็น ใจคอแกทำด้วยอะไรนะทำไมถึงได้กล้าฆ่าเป็ดที่กำลังกกไข่เนี่ย แกรู้ไหมว่ามันบาปมากแล้วการฆ่าของแกมันเหี้ยมโหดผิดมนุษย์มนาเขา ไปทุบหัวมันได้ยังไง พอได้ยินผัวต่อว่าอย่างนั้นนางเย็นก็ลุกขึ้นมือสองข้างถลกชายผ้าถุงขึ้นมา แกไม่ทำแล้วอย่ามายุ่ง อย่าลืมสิมีกินอยู่ทุกวันนี้เพราะใครถ้าฉันไม่หาไม่ทำสงสัยป่านนี้อดตายไปแล้วทั้งบ้าน ถ้ากลัวบาปกันนักก็อย่ามากิน ข้าน่ะไม่กินอยู่แล้วแหละยอมอดกินผักกินพริกดีกว่าก็เชิญสิ วันนี้ข้าจะทำแกงเผ็ดเป็ดย่างเอาไว้ใส่บาตรวันพรุ่งนี้ส่วนแกกับลูกเชิญไปเก็บผักบุ้งในคลองมาผัดกินกันเองก็แล้วกัน นางเย็นผู้ไม่สำนึกต่อบาปกรรมไม่สนใจต่อคำเตือนของลูกของผัว ดูมันจะเพิ่มวงบาปให้มากขึ้น คว้าสวิงไปหาช้อนปลาในคลองท้ายหมู่บ้าน ซึ่งก็เป็นเรื่องแปลกนางเย็นจะจับปลาช่อนปลาซิวได้เป็นจำนวนมากทีเดียว ยวนหลับตาทุกครั้งที่เห็นแม่เอาไม้ฟาดลงบนหัวปลาหลายสิบตัว เลือดแดงๆนี่เปรอะเต็มเขียงไปหมดแล้วก็มีบางส่วนไหลย้อยลงมาที่พื้นกลิ่นเหม็นคาวคลุ้งในเชิดเนี่ยถอนใจเฮือกเฮือกดึงมือลูกมาที่ศาลเจ้าที่หน้าบ้าน แม่ก็ได้ปลามาเยอะเลยอะพ่อ หน้าตาเศร้าเพราะสะเทือนใจต่อภาพที่เห็นพ่อก็ได้แต่ถอนใจ คนมันทำบาปขึ้นนะลูกเอ้ยเอาอย่างนี้ก่อนแล้วกันเรามาช่วยกันกราบไหว้เจ้าที่ขอร้องให้ท่านช่วยลดบาปที่แม่เองทำกษัตริย์ทั้งหลาย แล้วมันจะช่วยได้เหรือพ่อบาปมันก็อยู่ส่วนบาปบุญก็อยู่ส่วนบุญน่ะ ยวนมันไม่เชื่อว่าบาปจะทำให้เบาบางลงได้แต่นายเชิดก็ยังคงจุดธูปแล้วก็ส่งให้ลูกสาวที่นั่งคุกเข่าอยู่ข้างๆอย่างน้อยมันก็เป็นความสุขทางใจเอาเถอะลูกช่วยกันกราบไหว้ท่านขอร้องให้ท่านเมตตาช่วยลดบาปของแม่เองด้วยก็แล้วกัน สองพ่อลูกก็จุดธูปไหว้ศาลเจ้าที่เจ้าทางโดยขอแต่สิ่งดีๆให้แก่นางเย็นที่ยังคงสนุกอยู่กับการทำปลาทั้งทุบหัวทั้งตัดครีบขอดเกล็ดตัดหางด้วยท่าทางมีความสุขอ่า ต่อมาไม่นานน้องชายของนางเย็นแวะมาหา เอาไก่รุ่นกระทงตัวหนึ่งมาฝากเอาไว้บอกว่าที่บ้านฉีดยา ดี ดี ทีไล่ยุงกลัวไก่จะเหม็นว่างั้น ฝากเอาไว้สักเดือนนะพี่เย็นนะ เออไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวข้าจะเลี้ยงมันให้เองสบายใจได้ ขอบคุณมากครับพี่เย็นเดี๋ยวฉันไปก่อนละ น้องชายไหว้ลาไปแล้วนางเย็นก็มองไก่ด้วยสายตาวาวเยอะ ยวนมันนั่งอยู่ใกล้ๆก็รู้สึกใจไม่ดีกลัวแม่จะคิดร้ายกับไก่ของน้าชาย หากว่าเป็นจริงอย่างนั้นแม่คงจะบาปหนักเพราะฆ่าไก่ของคนอื่นโดยที่เจ้าของเขาไม่ได้อนุญาตอะไร นางเย็นไม่ได้ทำอะไรกับไก่ตัวนั้นเฝ้าเลี้ยงดูอย่างดียวนก็รู้สึกสบายใจไม่กังวลอีกต่อไป แต่แล้ววันหนึ่งเธอกำลังเดินเข้าบ้านก็เห็นแม่วิ่งไล่ไก่ของน้าชายอย่างเอาเป็นเอาตาย แม่จะทำอะไรไก่อ่ะก็จับมันชีวะนางยวนมันวิ่งไปทางเองแล้วเอาต้อนมาให้กูทีดิ นางเย็นตะโกนบอกลูกสาวว่าช่วยจับไก่ แต่นางยวนไม่ยอมทำตามอ่ะพอเห็นนางเย็นถือดุ้นฟืนเอาไว้ทุ่นเบ้อเร่อเตรียมจะขว้างใส่ไก่ที่วิ่งไปเวียนมาด้วยความตกใจแม่บอกมาก่อนสิจะจับไก่ทำไมอ่ะ เอ๋นางนี่ไว้ถามอยู่ได้ข้าก็ฆ่ามันกินนะสิรู้ไหมพรุ่งนี้วันพระข้าไม่มีกับข้าวไปทำบุญแล้วไก่ตัวนี้มันยังรุ่นรุ่นอยู่เนื้อหวานน่าดูเชียวแหละ พอได้ยินแม่พูดอย่างนั้นยวนตกใจแทบจะเป็นลม แม่ทำอย่างนี้ไม่ได้นะนี่มันไก่ของนายาวเขาว่าจะฆ่าได้ยังไงทำไมจะไม่ได้วะ ข้าก็บอกว่ามันถูกพังพรลากไปกินแล้วก็แล้วกันนี่นางยวนถ้าไม่ช่วยข้าจับก็ถอยออกไปเดี๋ยวข้าจะขว้างมัน นี่นี่นี่เห็นไหมมือแม่นไหมเนี่ยผัว ขว้างดุนฟืนโดนขาไก่มันล้มดิ้นพลาดพลาด นางเย็นเข้าไปหิ้วปีกมันขึ้นมาแล้วก็เดินผ่านลูกสาวที่นั่งร้องไห้ด้วยความเสียใจที่เห็นแม่ก่อบาปครั้งใหญ่ เสียงไก่ถูกทุบหัวดังขึ้นยวนก็ไม่อาจจะทนฟังได้วิ่งไปที่คลองไปนั่งร้องไห้ฮะเสร็จแล้วก็สะดุ้งเมื่อเสียงแปลนๆของแม่เรียกไปช่วยงานในครัวนางยวน นางยวนมานี่เด้มานั่งสำออยอยู่นี่เองไปช่วยข้าถอนขนไก่เดี๋ยวนี้ทำไมอย่างนั้นก็เอาตีหัวเองด้วยไม้อันนี้แหละ ไม่เพียงแค่พูดนางเย็นชูไม้คมแฝกให้ดู ยวนเห็นอย่างนั้นก็รีบลนลานตามหลังไปอย่างรวดเร็ว แม้ว่าจะไม่ชอบต่อการกระทำของแม่แต่ก็ไม่อาจจะขัดใจได้เช่นเดียวกัน สิบปีผ่านไปนางเย็นยังคงทุบหัวสัตว์ฆ่ากินเป็นประจำอีกทั้งยังคงทำงานหนักฉีดยาฆ่าแมลงด้วยตัวเอง สารพิษที่สะสมในร่างกายก็ทำให้นางเย็นล้มเจ็บลงไม่สามารถจะเดินได้ต้องนอนแซวอยู่กับที่ ส่วนนายเชิดสามีกลับมีร่างกายแข็งแรงทำงานทุกอย่างด้วยตัวเองจึงเป็นฝ่ายคอยดู คอยดูแลนางเย็น ส่วนยวนลูกสาวแต่งงานออกเรือนไปแล้วซึ่งบ้านของผัวก็อยู่ไม่ห่างจากบ้านพ่อแม่ยวนก็มักจะแวะเอากับข้าวมาส่งทุกวัน อาจจะเป็นเพราะได้ผัวคอยดูแลอย่างดีพักหลังนางเย็นเริ่มเดินได้ แต่ไม่เหมือนเดิม มักจะหกล้มหกลุกอยู่เสมอแล้วก็พลาดล้มลงหัวฟาดกับเสาบ้านหัวแตกอยู่เป็นประจำนายเชิดก็บอกกับลูกสาวบอกว่าคงจะเป็นกรรมที่มันทำเอาไว้กับไก่เป็ดปลาแหละ มันชอบไปตีหัวทุบหัว นางเย็นมันไม่มีแรงเดินถึงเดินก็ล้มหัวฟาดพื้นเป็นประจำตอนนั้นยังไม่ทันที่ยวนจะพูดกับพ่อ นางเย็นก็ลุกขึ้นแบบเซเซไปนั่งถอนหญ้าหน้าบ้าน แต่แล้วสิ่งที่ไม่มีใครคิดก็เกิดเมื่อดึงหญ้าสุดแรงนางเย็นก็ล้มหงายหลังหัวฟาดกับก้อนหินจนหัวแตกเลือดไหลอาบเสียงร้องโอ้ยโอ้ย เสียงนางเย็นร้องลั่นเอามือกุมหัวเลือดไหลโกรกเลย ยวนลูกสาวกับนายเชิดก็พากันวิ่งไปดูด้วยความเป็นห่วงอ่าสงสารแม่ แม่ไม่ค่อยแข็งแรงไปถอนหญ้าทำไมอะเห็นไหมล้มหงายหลังเกิดเรื่องจนได้นางเย็นไม่พูดอะไร นอกจากนั่งนิ่งนายเชิดก็ถอนใจเฮือกใหญ่มือยังคงคัดเลือดออกจากบาดแผล แม่เองล้มหัวแตกเป็นประจำ คงจะเป็นบาปตั้งแต่เมื่อก่อนนั่นแหละชอบทุบหัวปลาไก่เป็ดดีนัก ยวนเอ้ยเองจำได้ไหม ทุกครั้งที่แม่ตีเองต้องตีที่หัวให้เลือดออก เนี่ยบาปที่แม่ทำมันส่งผลมาถึงลูกด้วยนะอ่า มันทำให้ต้องมาตีลูกตัวเอง อ่า ผลกรรมที่ทำเอาไว้มันส่งผลไม่ต้องรอถึงชาติหน้าหรอกชาตินี้ก็รับเต็มๆแล้ว ยวนนะพูดไม่ออกได้แต่จับมือแม่เอาไว้ด้วยความสงสาร ดูมันว่านางเย็นรู้ดีว่าเหตุที่เกิดกับตนนั้นก็คือผลจากบาปที่ได้กระทำเอาไว้ ช่วงบั้นปลายชีวิตที่เหลืออยู่แทนที่จะมีความสุขเหมือนกับคนอื่นเขา สำหรับนางเย็นกลับต้องทนทุกข์ทรมานโดยไม่รู้ว่าจะจบจะสิ้นเมื่อไหร่ครับเดี๋ยวพักสักครู่ครับ นางจันนี่เป็นคนเกิดที่บ้านหนองหมู เป็นเศรษฐีของตำบลนั้นแกก็ออกเงินกู้มีลูกหนี้เป็นร้อยร้อยราย ลูกหนี้ที่จะเข้าไปขอกู้เงินของแกนี่จะต้องนำหลักทรัพย์เอาไปค้ำประกัน นับตั้งแต่จำนวนเงิน หนึ่งพัน บาทขึ้นไปจนถึงแสนบาทนะนะ สำหรับบางรายที่ขอกู้ไม่ถึงพันบาทนี่แกจะให้เซ็นชื่อไว้ในสมุด โดยผู้กู้จะเขียนข้อความว่าข้าพเจ้าในกอได้เอาเงินของนางจันไปเป็นจำนวนเท่านั้นเท่านี้บาทแล้วก็ลงชื่อในสมุดนั้น เขียนวันเดือนปีที่ได้เอาเงินไป ใครต้องการกู้เงินของนางจันแล้วรับรองไม่ผิดหวัง แต่แกเป็นคนค่อนข้างหน้าเลือดไม่ยอมลดลาวาศอกให้กับลูกหนี้เห็นแกได้ฝ่ายเดียว เศษสลึงเศษบาทแกเอาทั้งนั้น ถึงกำหนดตามสัญญาที่กู้เงินแล้วแกก็จะออกไปเก็บผลประโยชน์ ลูกหนี้บางคนพอครบกำหนดแล้วไม่มีให้ แกก็จะไปเก็บเป็นข้าวเปลือกบ้างพืชไร่บ้างตามจำนวนเงินกับราคาข้าวหรือว่าพืชไร่ในราคาปัจจุบันตอนนั้น เรื่องผลประโยชน์นี่แกจะต้องเอาให้ได้ถ้าใครไม่มีให้ก็จะเข้าไปตักตวงเอาข้าวเปลือกในยุ้งในฉางเองใครจะขอผลัดไปเป็นปีหน้าปีโน้นไม่ได้ทั้งนั้น ลูกหนี้บางรายที่จำนวนเงินกู้มากๆเป็นหมื่นขึ้นไป ก็จะขอเป็นบ้านถ้าไม่ได้บ้านก็ขอเป็นที่นาที่ไร่ที่สวนแม้กระทั่งวัวควายหมูในเล้าก็เอา หมายความว่าต้องเอาให้ได้ฮะแต่ละปีจะไม่ยอมเสียผลประโยชน์ที่แกสมควรจะได้ ดังนั้นนางจันจึงเป็นคนที่สร้างความร่ำรวยให้กับตัวเองด้วยการออกเงินกู้ปีหนึ่งปีหนึ่งก็จะได้ข้าวเปลือกมาเก็บไว้ในยุ้งในฉางนับเป็นร้อยๆเกวียน บางปีเมื่อยุ้งข้าวของแกเต็มไม่มีที่จะใส่ข้าวแกก็จะนำไปฝากไว้กับโรงสีใหญ่ในตัวเมืองบ้างขายไปบ้าง นับว่าเป็นเศรษฐีคนหนึ่งในตำบลนั้นใครๆเขาก็เรียกแกว่าเศรษฐีนีจัน บ้านเรือนที่แกอาศัยอยู่นั้นเป็นบ้านที่ค่อนข้างจะใหญ่โตมโหฬาร นอกจากมีบ้านอยู่เป็นของตัวเองแล้วยังได้ปลูกบ้านให้ลูกอยู่อีกคนละหลัง แต่ละหลังในราคาเป็นเรือนแสนทั้งสิ้นสมัยนั้นนะ ลูกหนี้บางรายที่ไม่มีทั้งดอกทั้งต้นจะให้แล้วก็ผลัดผ่อนมาหลายปีแล้วเนี่ย นางจันก็จะจัดการยึดหลักทรัพย์ที่นำไปจำนองทันที รายที่ถูกยึดบ้าน เวรกรรม ลูกหนี้จะไปอาศัยอยู่กันที่ไหนเมื่อถูกรื้อถอนบ้าน รายที่ถูกยึดที่นาที่ไร่ก็ไม่มีนาที่จะทำในปีต่อไปแล้ว เจ้าของนาก็ต้องเช่าที่นาของนางจันทำต่อ รายที่เก็บดอกไม่ได้แกก็จะเอาดอกเบี้ยไปรวมกับเงินต้นในปีต่อไป นางจันออกเงินกู้อย่างเนี้ยมาเป็นเวลานานนับเป็นสิบสิบปี บังเอิญผัวมาตายจากไปก่อนแกก็เลยเป็นม่ายเรียกว่าแม่ม่ายเนื้อหอม หนุ่มๆทั้งแก่และไม่แก่ทั้งหลายต่างก็หมายจ้องมองแม่ม่ายเนื้อหอมนี่ไปตามๆกันนะ ที่มองนะมองด้วยเรื่องสตังค์และเป็นใหญ่ ทีนี้สัญชาตญาณของมนุษย์เราเมื่อขาดคู่ครองก็เกิดความว้าเหวเป็นธรรมดาของมนุษย์ เพราะว่า หญิงชายมันเป็นของคู่กันที่ไหนมีมืดก็ต้องมีสว่างมีกลางวันก็ต้องมีกลางคืนมีผู้หญิงก็ต้องมีผู้ชายแล้วนะ ความเป็นม่ายของนางจันนั้นก็อยู่ได้ไม่นาน ก็มีหนุ่มมาเสนอตัวสู่ขอม่ายจันมาเป็นภรรยาจำนวนมาก เสร็จแล้วนางจันก็ได้ผัวอย่างสมใจนึกคือได้ผัวหนุ่ม ระหว่างผัวหนุ่มกับเมียแก่ก็เป็นธรรมดา เมียก็จะต้องรักผัวมากกว่าผัวรักเมีย ดังนั้นเศรษฐีนีจันก็เลยทุ่มเทความสุขปรนเปรอด้วยการจับจ่ายเงินทองอย่างไม่เสียดาย ปีแล้วปีเล่า ทีนี้นานเข้านานเข้าเงินทองมันก็ลดน้อยถอยลง ครั้งหนึ่งเศรษฐีนีจันก็นำข้าวเปลือก ไปฝากไว้กับโรงสีใหญ่ในตัวเมืองจำนวนสองร้อยเกวียนเศษ บังเอิญเถ้าแก่โรงสีดำเนินธุรกิจการค้าขาดทุนถูกธนาคารยึดทรัพย์สินทั้งหมด ดังนั้นข้าวของเศรษฐีนีจันที่ฝากเอาไว้ ก็ถูกธนาคารยึดไปด้วยโดยที่เศรษฐีนีจันไม่ได้เงินคืนจากเถ้าแก่แม้แต่บาทเดียวอ่า หายวับไปหน้าตาเฉยคิดแล้วเป็นเงินไม่น้อยกว่าหนึ่งล้านบาท หรือจะเป็นเพราะว่าแกได้ทำกับลูกหนี้อย่างที่ไม่ไว้หน้าไม่ลดลาวาศอกให้ยึดที่นาบ้างรื้อบ้านเขาบ้าง บางครั้งก็เข้าไปตักตวงเอาข้าวในยุ้งในฉางเขาลูกหนี้อย่างหน้าตาเฉย จึงทำให้กรรมมาตามมาสนองตัวเองก็เลยถูกเถ้าแก่โกงข้าวเปลือกไป คนเราทำกรรมไว้มันก็ตามมาหาจนได้ ต่อมาเศรษฐีนีจันทร์คิดจะเรียกเงินคืนจากลูกหนี้ที่ค้างจ่ายอยู่นับจำนวนไม่น้อย ก็ลงทุนส่งลูกหนี้ของแกไปทำงานต่างประเทศนะเพื่อจะได้มีเงินเดือน เงินเดือนให้ส่งผ่านมาที่ตัวแก แกได้ส่งคนงานไปสักห้าสิบหกสิบคน ทุกอย่างแกออกค่าใช้จ่ายให้ทั้งหมดเป็นเงินก้อนสุดท้ายของแกคิดเป็นเงินราวๆสองล้านเศษ ระยะทำงานเดือนสองเดือนแรกก็ส่งตรงมาที่เศรษฐีนีจันทร์ เดือนต่อๆไปมันกลับส่งไปให้เมียมันที่อยู่ทางบ้านไม่ยอมส่งให้เศรษฐีนีแล้ว หลังจากนั้นเศรษฐีนีจันทร์ก็ไม่ได้รับเงินเดือนจากลูกหนี้แต่อย่างใด นับว่าคราวนี้แกก็เสียเงินไปอีกเช่นเคย อยู่ต่อมากรมทางหลวงก็ทำถนนผ่านมาตรงที่ดินของเศรษฐีนีจันทร์พอดี เกิดเป็นความกับเจ้าหน้าที่บ้านเมืองขึ้นมาอีกตอนนี้อ่าแกไม่ยอมให้ถนนผ่านมาในที่ดินของแก แกเอาทนายมาสู้ความสู้กันตั้งหลายเดือน บริษัทรับเหมาก็ไม่อาจจะบุกเบิกเส้นทางที่ผ่านที่ดินแกได้ จนกว่าเรื่องราวต่างๆจะได้ตกลงยุติกัน ผลปรากฏว่าเศรษฐีนีจันทร์แพ้ แพ้ความเจ้าหน้าที่บ้านเมืองเออ เป็นความทางราชการ ก็เลยต้องยอมชดใช้ค่าเสียหายที่ไปหน่วงเหนี่ยวให้กับกรมทางหลวงบ้างบริษัทบ้างเป็นเงินตั้งสี่ห้าแสนบาท ครั้งแรกนั้นทางรัฐบาลก็จะเวนคืนที่ดินให้หนึ่งแสน แต่ว่า แม่จันก็ขอแสนห้า ตกลงกันไม่ได้ก็เลยเป็นเรื่องเป็นความกัน ตอนหลังแกก็ขายที่ดินที่ยึดมาจากลูกหนี้เพื่อเอามาใช้สู้ความ กรรมก็กลับมาตอบสนอง กรมทางหลวงต้องมาเอาที่ดินน้องแกมาทำเป็นถนน เป็นเวรกรรมที่ตัวเคยสร้างไว้กับลูกหนี้ในครั้งก่อน ฝ่ายผัวคนใหม่ซึ่งเป็นเด็กกว่าเนี่ยพอเงินหมดลดน้อยลงไปก็หาวิธีตีตัวออกห่าง ก็เลยต้องนำเงินมาปรนเปรอบำรุงความสุขให้มากขึ้น จนกระทั่งในที่สุดก็แยกกันอยู่อ่า ทิ้งจากไปหาเมียใหม่ ฝ่ายเศรษฐีนีจันก็ถูกมรสุมลูกๆมาดุด่าว่ากล่าวแม่ไปในทางเสียหาย อ่าว่าคนแก่ซ่าคนแก่ตัณหากลับ สารพัดจะสรรหาคำพูดมาตักเตือนแม่ แม่เมื่อถูกลูกแต่ละคนมาดุด่าว่าอย่างนี้ก็เกิดน้อยใจหนีไปบวชเป็นชี ครั้งแรกก็ไปอาศัยพระอยู่วัดก่อน ต่อมาก็ไปรื้อบ้านของตัวไปปลูกไว้ในที่ดินเขตวัดเลยเพื่ออยู่อาศัยปฏิบัติธรรม บ้านหลังก็ไม่ใหญ่โตอะไรมากนักพออาศัยอยู่เพียงคนเดียวหุงหาอาหารกินเองไปวันๆโดยไม่ต้องอาศัยพระแต่อย่างใด ปัจจุบันเศรษฐีนีจันก็มีชีวิตอยู่ในรูปของแม่ชี นุ่งขาวห่มขาวถือศีลฟังธรรม ด้านทรัพย์สมบัติต่างๆที่แกหาไว้เมื่อครั้งก่อนก็อันตรธานหายไปแล้ว เคยอยู่บ้านหลังใหญ่โตมโหฬารก็กลับมาอยู่บ้านหลังเล็กๆในวัด อยู่อย่างอ้างว้างว้าเว เคยมีความสุขเมื่อสมัยมีเงินมีทองเป็นเศรษฐี ก็กลับมาอยู่ด้วยความสงบเงียบในบั้นปลายของชีวิต ฝ่ายลูกๆก็ไม่ได้มาเยี่ยมเยียนหาแม่บ่อยนักเพราะว่าต่างคนต่างก็มีอาชีพด้วยกัน เศรษฐีนีจันก็มารู้สึกนึกถึงความโลภรัก หลง นึกได้ก็ต่อเมื่อมาปฏิบัติธรรมอยู่วัด ได้ฟังจากพระท่านเทศบ้างฟังธรรมในวันพระบ้างแต่ก็สายไปเสียแล้ว เพราะชีวิตไม่แน่นอนย่อมผันแปรเปลี่ยนไป จากบ้างมีเงินทอง จากความสนุกสนานก็กลับมาว้าเหววังเวงใจ เคยบังคับเอาเงินจากเพื่อนมนุษย์ผู้หาเช้ากินค่ำ โดยไม่ได้คิดเผื่อแผ่สงสารคนอื่น ก็กลับตรงกันข้ามคนอื่นก็มาโกงเอาไปอีกทอดหนึ่งทำกรรมไว้อย่างไรก็ย่อมมาสนองตัวอย่างนั้น นั่นก็เป็นเรื่องของเศรษฐีนีจันทร์ครับ